คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้ผู้ค้าสลากรายย่อยค่ะในอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีต้องออกมาเตือนเพื่อนร่วมอาชีพนะคะเพราะว่าถูกหนุ่มใหญ่ตระเวนขโมยสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายร้อยใบทำให้มูลค่าความเสียหายในขนาดนี้เกินครึ่งแสนไปแล้วค่ะ
สะพายย่ามใบเดิม
อ๋อ นี่เดินมาแล้วใช่เดินใช่ไหม
ใช่ใช่เดินมาแล้วเนี่ยคนนี้แหละ
อืม ครับ
กำลังเล็ง
กำลังเบิกยา ขวดเปล่า อ่า ถึงปุ๊บใส่กระเป๋าปั๊บเลย
ใช่
โอ้ โอ้
ไวไวด้วย
แล้วทำเป็นหยิบตังค์ออกมาไง
ใช่ทำเป็นหยิบตังค์ออกมา
อ๋อ
ทำทีจะซื้อผักซื้ออะไรต่อแต่ไม่ซื้อ
อ๋อ
คุณผู้ชมคะที่เห็นเป็นพฤติกรรมของผู้ก่อเหตุทำทีมาซื้อของในร้านค่ะแล้วก็ล้วงกระเป๋าสตางค์ขึ้นมานะคะเป็นบริเวณพื้นที่เทศบาลหนองฉางอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเขาก่อเหตุไวมากคุณผู้ชมดูในวงเล็บนะคะที่เราวงไว้ให้ถือกระเป๋าสตางค์มาทำทีเหมือนจะเลือกซื้ออะไรสักอย่างหลังจากนั้นพอผู้ค้าสลากสลากกินแบ่งเนี่ยเขาเผลอก็ล้วงเข้ามาแล้วก็ใส่ในกระเป๋าทางกระเป๋าตังค์ทันทีหัวขโมยค่ะเป็นชายอายุประมาณห้าสิบปีสวมเสื้อแขนยาวสีเขียวเข้มสะพายย่ามสีแดงขี่รถมอเตอร์ไซค์สีเขียวทำทีเหมือนเลือกดูเมล็ดผักอยู่สักพักก่อนที่จะอาศัยช่วงที่ไม่มีใครค่ะหยิบสลากกินแบ่งรัฐบาลบนแผงใส่ในกระเป๋าสตางค์แบบนี้
อืม
เจ้าของแผงเขาบอกว่าทีแรกเนี่ยไม่ทราบด้วยซ้ำว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยหายไปแต่เจ้าของร้านขายสินค้าที่ตัวเองไปตั้งแผงรู้สึกเอะใจก็เลยเปิดภาพย้อนไปดูกล้องวงจรปิดหน่อยซิว่าเกิดอะไรขึ้นเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะเสียสลากกินแบ่งรัฐบาลไปหกใบจึงเข้าแจ้งความที่สภ.หนองฉางให้ช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีเพราะว่ามั่นใจว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกว่าก่อนหน้านี้ก็พบว่ามีผู้เสียหายแบบนี้แล้วหลายรายทีมข่าวของเราค่ะก็ได้ไปสอบถามผู้ค้ารายย่อยอีกรายอีกรายนะคะก็ทราบว่าเคยเกิดเหตุในลักษณะนี้มาก่อนบางแผงเนี่ยโดนไม่กี่ใบ บางแผงโดนยกแถวรวมๆแล้วทั้งเขตเทศบาลหนองฉางในพื้นที่ตลาดทุ่งนาตำบลเขาบางแกรกคนร้ายได้สลากไปกว่าหกร้อยใบมูลค่าความเสียหายในครั้งนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทซึ่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็นำรูปพรรณสันฐานของคนร้ายรายนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันใครที่คุ้นหน้าคุ้นตาก็สามารถที่จะแจ้งเบาะแสกันเข้ามาได้แจ้งไปที่ตำรวจอุทัยธานีนะคะคุณผู้ชมช่วยกันหน่อยเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าผู้ค้าสลากเนี่ยเขาลำบากกันนะคะ
ครับ อืม ครับ ตามคลิปเนี่ยร้านเดียวหกใบ
อืม
แต่ร้านอื่นๆในละแวกนั้นรวมๆแล้วหกร้อยใบ
ใช่หกร้อยใบหลายล้านเลยนะคะคุณผู้ชมก็ต้องช่วยกันหน่อยนะคะเป็นหูเป็นตากันค่ะ
ครับ